หมดแล้วก็หมดเลยแค่นี้เองใครไม่ได้ทานก็ต้องมาวันรุ่งขึ้นหรือไม่ก็โทรสั่งจองก่อนน้ำพะโล้ที่ร้านนี่ไม่เคยเปลี่ยนประมาณ60กว่าปีโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเมียแล้วต้องยกนิ้วให้เป็นรสชาติที่นุ่มนวลมากอร่อยมาก สวัสดีครับผมชื่อเฮียฮอครับชื่อจริงวัลลภมโนวงศ์พิเชษเป็นเจ้าของร้านอุไรห่านพะโล้ทรงวาดรุ่นที่3ครับทั้งหมดก็60กว่าปีครับห่านกับเป็ดนี่มันต่างกันเนื้อเป็ดมันจะออกสาบห่านนี่เนื้อมันนุ่มและหวานมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงคนเคยทานห่านแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กลับไปทานเป็ดห่านนี่ทำยากกว่าเป็ดฮะต้องละเอียดกว่าพอพิถีพิถันกว่าปราณีตกว่าการต้มนี่ต้องใช้เวลาใช้ไฟอ่อนไฟแรงมากไม่ได้ไฟแรงนี่จะทำให้แตกเนื้อห่านนี่แตกเลยเราจะใช้ไฟอ่อนๆต้มไปเรื่อยๆแล้วก็คอยพลิกคอยดูแลกว่าจะสุกก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงบางทีก็2ชั่วโมงกว่าแล้วแต่ตัวจะเปิดเตาประมาณตอนตี 4:30ต้มไฟเรื่อยๆกว่าน้ำจะเดือดนี่ก็ประมาณ7 โมงนิดหน่อยประมาณนี้เราก็จะลงต้มตอนประมาณ7 โมง7 โมงนิดหน่อยกว่าจะสุกก็ประมาณ9 โมงครึ่งได้สับก็10 โมงเช้าไม่ฮะเราขายแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์ก็10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงเสาร์อาทิตย์ก็10 โมงเช้าถึงเที่ยงหมดแล้วก็หมดเลยแค่นี้เองใครไม่ได้ทานก็ต้องมาวันรุ่งขึ้นหรือไม่ก็โทรสั่งจองก่อน น้ำพะโล้ที่ร้านนี่ไม่เคยเปลี่ยนประมาณ60กว่าปีเราจะใช้วิธีตักออกมาเท่าไหร่พรุ่งนี้เช้าก็ปิดเตาเสร็จก็เติมน้ำลงไปน้ำกี่ถังเราก็ใส่ของเท่าไหร่เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่เป็นสัดส่วนจึงไม่มีการเปลี่ยนจุดเด่นของเรานี่อยู่ที่เครื่องปรุงเครื่องยาจีนน้ำมันหอยซีอิ๊วต่างๆนี่เราต้องคัดแบบเกรด A คุณภาพดีถึงจะได้รสชาติที่หอมกลมกล่อมส่วนใหญ่เขาจะเน้นช่วงสะโพกสะโพกนี่มันจะเนื้อนุ่มแต่มันจะติดมันนิดหน่อยแต่เนื้อนุ่มมากโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเมียแล้วต้องยกนิ้วให้เป็นรสชาติที่นุ่มนวลมากอร่อยมากไส้ทางร้านเรามีเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์เครื่องในมีทุกวันปีขาทุกอย่างมีทุกวันยกเว้นไส้อย่างเดียวมีวันพุธกับวันเสาร์ทำยากด้วยและอีกวันหนึ่งก็10กว่า20ตัวเรารวม3วัน4วันทีแล้วค่อยมาทำไส้ซึ่งจะได้มากระมังหนึ่งก็เลือกคุณภาพนะฮะแล้วอีกอย่างการต้มไฟแรงๆเนี่ยจะทำให้น้ำพะโล้ขุ่นถ้าน้ำพะโล้ขุ่นแล้วนี่คุณภาพนี่เสียเลยจะต้องให้มันใสออกมาใสเราจะตักฟองตอนที่ก่อนที่จะลงห่านเนี่ยตักฟองที่ไม่ดีออกคือพวกกากนะฮะมันจะมีฟองเราจะตักออกให้เหลือแต่น้ำที่ใสๆแล้วเราถึงจะลงต้มฉะนั้นน้ำ